อ่านะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมนะฮะจะมา อธิบายนะฮะในเรื่องของการจัดทรงนะฮะที่มีเพื่อนๆถามมาว่า เอ๊ะรถผมเนี่ย ย้ายแหนบลงล่างเนี่ยมัน ไอ้สี่นิ้วเสียบห้านิ้วเสียบที่พี่ว่าเนี่ยมันตกลงมันลงกี่นิ้วนะครับคงเคยได้ยินกันที่เพื่อนๆบอกว่าเออหน้าหนึ่ง หลังสามหน้า หนึ่งจุดห้า หลังสี่หน้าสองหลังสี่อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของยางด้วยนะครับอย่างสมมติว่าตัวนี้เป็นยาง หกสิบนะฮะสองหกห้า หกสิบมันค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็ลูกค้าต้องการประมาณห้านิ้วเสียบนะอย่างทางร้านเนี่ยทำประมาณห้านิ้วเสียบนะครับ นี่ นะครับประมาณห้านิ้วเสียบ ด้านหลังนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้านิ้วเสียบเช่นกัน นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่าไอ้ห้านิ้วเสียบของเราเนี่ยมันลงกี่นิ้ว นะครับมันลงกี่นิ้ว มันลงไปจากเดิมกี่นิ้ว นะครับ นี่ มันลงไปกี่นิ้วเดี๋ยว ผมจะให้ช่างจอนะฮะ ช่วยอธิบายเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่างจอนะนี่เขาจะเป็น ผู้จัดการร้านนะครับที่อยู่ทางปทุมธานีนะครับถ้าใครมาที่ปทุมธานีก็จะเจอช่างจอนะครับเดี๋ยวเราให้ช่างจอเนี่ยได้ ฉายแสงหน่อยนะครับให้ดูว่า เพื่อนๆที่ทำรถกันที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ปทุมไม่ว่าเป็นที่ ระยองนะครับให้มาดูกันได้ว่าสเปคของทางร้านเนี่ย ทำกันแบบไหนทำไมต้องห้านิ้วเสียบทำไมต้องสี่นิ้วเสียบ นะครับผมถึงบอกว่าบางทีนิ้วคนเราไม่เท่ากันนะครับแล้วก็บางทีที่ลูกค้ากำหนดมานะครับว่า พี่เอาหน้าหนึ่งหลังสาม หน้าสองหลังสี่อะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ถูกใจลูกค้าก็ได้นะฮะมันทำให้ ขึ้นบ่อยนะครับทางร้านเลยจำเป็นที่ต้องกำหนดลูกค้าว่าพี่ต้องการลงกี่เซนกันแน่นะครับเดี๋ยวเราจัดการให้หมดแต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องกี่นิ้วเสียบกันแล้วไอ้ห้านิ้วเสียบตอนเนี้ย ตกลงมันลงกี่นิ้วกันแน่ นะครับเราจะได้มีตัวเลขเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าตกลงแล้วเราเอาลงกันกี่นิ้วอ่ะช่างจอนช่วยอธิบายหน่อยฮะ นะครับก็เดี๋ยว
สวัสดีครับ ตัวนี้คือ รถย้ายแหนบเดิมๆมันมา เจ็ดนิ้ว ลูกค้าต้องการห้านิ้วเสียบหลวมๆเรามาดูกันว่าจะลงกี่นิ้ว นี่ครับรถเดิมๆมาเจ็ด มาเจ็ดเราวัดเลย เนี่ย ลงสาม ลงมาสามนิ้ว ไม่ถึงสามก็นิดนึง มาจากเจ็ด หนึ่งสองสาม ประมาณนี้ ตัวนี้ทางร้านเอา มือเอานิ้วเสียบเอาครับไปดูข้างหน้ากันครับ ข้างหน้าก็ห้านิ้วเหมือนกัน แต่ว่าเดิมๆมันมา ห้านิ้วครึ่ง นี่ครับ มันมาเดิมๆห้านิ้วครึ่ง แล้วก็โหลดลงมาสเปคห้านิ้วเสียบ จากเดิมห้านิ้วครึ่งก็ลง หนึ่งนิ้ว นี่คือ หน้าหนึ่งหลังสามก็จะประมาณนี้
นะครับใช่ฮะเดี๋ยวผมขอขยายความนิดนึงนะครับจากท่านจรนะครับอย่างเช่นสรุปเลยฮะ นี่เลยก็คือ ด้วยความต้องการของลูกค้าเนี่ย นะครับบางทีมันอาจจะไม่ถูกใจ ตอนที่ลดลงมาในตามความเป็นจริงนะครับอย่างเช่นลูกค้ากำหนดมาว่า ต้องการ หน้าหนึ่งหลังสามหน้าหนึ่งยังไงอ่าตอนนี้ จากเดิมๆปกตินะครับมันจะอยู่ที่ประมาณห้า ห้านิ้ว นะครับห้านิ้วครึ่งนี่คือรถเดิมนะครับ รถเดิมคือห้านิ้วครึ่งแต่ตอนนี้ นะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าลงหนึ่งนิ้ว นะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็คือลงมาหนึ่งนิ้วจากห้านิ้วครึ่งลงมาหนึ่งนิ้วมันก็อยู่ประมาณนี้เศษๆก็คืออีกประมาณห้ามิล นะครับเนี่ยบางทีอีกห้ามิลหรือหนึ่งเซนเนี่ย มันก็มีผลกับกับความชอบส่วนตัวนะครับผมถึงบอกว่า บางทีลูกค้ากำหนดมาหน้าหนึ่งหลังสามหรือว่าหน้าสองหลังสี่ในในลักษณะที่แบบพอดีเป๊ะเนี่ย แต่เวลาเราดูจากหน้างานเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะครับนะอาจจะไม่ถูกใจลูกค้าก็ได้นะผมถึงบอกว่าเอาตามที่ลูกค้าชอบทางร้านเลยเน้นว่าพี่จะเอาแบบไหนดีเอาเป็นสี่นิ้วเสียบหรือห้านิ้วเสียบหรือลอยๆอะไรเงี้ยเราเลยเอาตามใจลูกค้ามากกว่านะครับเลยไม่ได้ที่กำหนด ว่าจะต้อง เป๊ะ แบบ แบบ ตรงเที่ยงตรงฉินเลยนะเราจะไม่ได้อย่างนั้นเราเอาตามความพอใจของลูกค้ามากกว่านะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าลูกค้าอยากรู้ก็ลองวัดดูครับเอาแง่ standard ของ สองพันยี่สิบ เนี่ยด้านหน้าจะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่งนะครับด้านหลังจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับอยากลงเท่าไหร่ก็หักลบไปเท่านั้นเองนะครับเราจะรู้ว่า รถเราเนี่ยลงมา กี่นิ้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำจากทางร้านไปนะครับนี่ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะที่เราจะบอกเพื่อนๆนะครับที่อยากรู้ว่าเออตกลงแล้วทำแล้วเนี่ยรถเราลงกี่นิ้วกันแน่ก็วัดง่ายๆจาก standard แล้วลงมาเท่าไหร่แล้วก็ดูครับว่ารถเราลงไปเท่าไหร่ นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับความชอบของเราไม่เหมือนกัน นะครับบางคนอาจจะชอบที่หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนั่นคือมิลอะไรเงี้ยมันก็ได้หมดแล้วฮะนะครับ โอเคนะฝากไว้ด้วยครับกับ NRS Shop ของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นสาขาปทุมนะฮะหาดใหญ่นะครับแล้วก็สะพานสี่บอวินแล้วก็ปลวกแดงสำนักงานใหญ่นะครับทุกทุกที่ก็จะยินดีให้ บริการกับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆด้วยกันนะครับสวัสดีครับ